วิธีบันดาลรักแท้ EP 10 ว่าด้วยเรื่องของความพร้อมการเจอรักยิ่งใหญ่ นะคะที่ใดมีรักที่ยิ่งใหญ่ที่นั่นย่อมมีปาฏิหาริย์ คุณพร้อมที่จะเจอรักยิ่งใหญ่แล้วหรือยังคะ คำถามต่อไปนี้นะคะให้คุณตอบนะคะ คำถามแรกนะคะ ฉันเชื่อว่าฉันสมควรเจอรักยิ่งใหญ่ หนึ่งเดียวคนนั้นมีตัวตนอยู่ข้างนอกและกำลังมองหาฉัน ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่2นะคะ ฉันรู้แน่ชัดแล้วว่าอยากเสกคนรักที่มีนิสัยแบบไหนและความสัมพันธ์แบบไหน ให้คุณตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะ คำถามที่3ค่ะ ฉันเยียวยาภาระตกค้างจากอดีตครั้งเก่าหมดไปแล้ว ลองตอบมาดูนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ข้อที่4 ฉันนะคะได้เขียนและส่งรายการคุณสมบัติในตัวของเนื้อคู่ไปให้จักรวาลของฉันเรียบร้อยแล้ว นะคะข้อ4คุณตอบว่ายังไงกันบ้างคะ ข้อต่อมานะคะข้อที่5ฉันรักตัวเองและสนุกกับการอยู่ร่วมกับตัวเองจากใจของฉันจริงๆใช่หรือไม่ ข้อที่6ค่ะ ฉันมีเวลาพลังงานและสิ่งต่างๆที่พร้อมจะทำนุบำรุงผู้อื่นแล้ว นะคะข้อต่อมาค่ะ ฉันกำลังใช้ชีวิตราวกับว่าเนื้อคู่อยู่กับฉันแล้วตอนนี้ในขณะที่ฉันเฝ้ารอการมาของเขาหรือเธอด้วยความสุขใจ นะคะ ถ้าคำถามทั้งหมดข้างต้นนะคะถ้าคุณตอบว่าใช่ ทุกข้อเลยนะคะก็ต้องบอกว่า นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณพร้อมแล้วจริงๆนะคะที่จะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆนะคะ หรือข้อที่คุณตอบว่าใช่นะคะนั่นก็หมายความว่าคุณได้ทำส่วนของคุณในเรื่องของการดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะคุณรู้แน่ชัดแล้วค่ะ ว่าคุณเนี่ยอยากได้อะไรในตัวของคู่ชีวิตและก็ส่งคำสั่งไปยังจักรวาลเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณดูแลรักษาแผลใจที่อาจเป็นอุปสรรคกีดกั้นรักแท้ไปจากชีวิตนะคะโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะคุณกำลัง กำจัดเศษซาก นะคะที่มันแบบละเกะละกะออกไปจากชีวิตคุณออกไปจากหัวใจคุณนะคะและออกไปจาก บ้านของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้คือคุณเฝ้ารอคอยการมาของรักแท้ด้วยความเบิกบานใจค่ะคุณสร้างพื้นที่ให้รักครั้งใหม่ได้เติบโตนะคะปรับเปลี่ยนความเชื่อเพื่อดึงดูดความสัมพันธ์แบบรักจริงหวังแต่งที่คุณปรารถนาและสมควรได้รับมันเข้ามาในชีวิตค่ะ และบางสิ่งนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือคุณได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเป็น นะคะในตัวของคุณก็คือแม่เหล็กดึงดูดที่ทรงอานุภาพมากกว่าสิ่งที่คุณทำได้หรืออาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคุณหลงรักตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นเต็มที่แล้วค่ะ และการที่คุณตกหลุมรักตัวเองนะคะคุณไม่เพียงแต่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะคุณยังดึงดูดมิตรภาพคุณยังดึงดูดโอกาสความสำเร็จและสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ
ขอให้คุณพบรักแท้นะคะ